เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ NodTepza ทีวีนะครับอ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ unbox กล่องโมเดลโซโลของค่าย LX Studio นะครับ ขนาดก็จะเป็นสเกลป๊อปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการ unbox กล่องโมเดลโซโลของค่าย WM Studio ไปนะครับ ขนาดก็จะเป็นสเกลเดียวกันนะครับ ก็คือสเกลป๊อปแต่ส่วนความสูงความกว้าง ความลึกเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ส่วนขนาดกล่องนี่ขนาดกล่องของ LX Studio เนี่ยจะดูกล่องใหญ่กว่า WM Studio นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข้อมูลเรื่องราคา แล้วก็วันที่เริ่มเอ่อรับ Pre-order นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อมูลกัน โอเคครับสำหรับเจ้าโมเดลโซโลของค่าย LX Studio กล่องนี้นะครับ ราคาเขาจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มัดจำ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ความสูงของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร กว้าง สิบแปด เซน และก็ลึก สิบหก เซนติเมตรนะครับอ่าสำหรับวันที่เริ่มรับ Pre-order นะครับ จะเป็นวันที่ สิบสอง มีนาคมปี หกเจ็ด นะครับ ส่วนผมอะเริ่มจ่ายมัดจำไปอะวันที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ แล้วผมก็รอของจนถึงวันที่ของเสร็จนะครับ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปี หกเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้รับของวันที่ เก้า พฤศจิกายนปี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งใช้เวลานานมากเลยครับ เดี๋ยวผมนับดูนะ
เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา
โอ้ my god แปด เดือนครับ แปด เดือนเต็มๆกับการรอกล่องนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวสรุปเร็วๆนะครับ เปิด pre-order สิบสอง มีนา จ่ายมัดจำ สิบสาม มีนา ของเสร็จวันที่ ยี่สิบหก ตุลา และก็ได้รับของวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะครับ อ่า โอเค ก็สำหรับความสูงความกว้างความลึกของเจ้าตัวนี้จะแตกต่างจากโซโลของค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio เนี่ยเล็กน้อยนะครับ ของค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio อ่ะจะสูง ยี่สิบสี่ เซนนะครับ เอ่อ กว้าง ยี่สิบห้า เซน แล้วก็ลึก ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากดูคลิปย้อนหลังของผมนะครับ ที่ผมได้ทำการ unbox กล่องโมเดลโซโลของค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio อ่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้เรื่องข้อมูลจบไปนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจาก bubble ชั้นนอกก่อนเลย ซึ่งตั้งแต่คนส่งมาส่งเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อ่ะ ไป เริ่มแกะกันเลย โอ้ เสร็จแล้วครับ กล่องใหญ่มากเออ อันนี้กล่องชั้นนอกนะครับ เรามาเริ่มแกะต่อกันเลยดีกว่า เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืม เหมือนใน รูปโปรโมทเลยนะครับ อ่า โอเค เอาออกไงอ่ะทีนี้ อ่ะ โอเคครับ แกะกล่องชั้นนอกเสร็จแล้ว กล่องชั้นในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ให้ดูกล่องชั้นในก่อนนะครับ นี่ อ่า อ่า ข้างๆก็จะเป็นนี่ครับ Roronoa Zoro แล้วก็เป็น เอ่อ background แบบเหมือน เอ่อ เลือดใช่ไหม เลือดกับหิมะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรง ตรงฐานล่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูป เอ่อ สัญลักษณ์ของโซโลนะครับ อ่ะ ข้างบนก็จะเหมือนด้านล่างนะครับ อ่ะ ก็จะมีแค่ตรงหน้ากล่องนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นรูปตามที่โพสต์ตอนโปรโมทเลยนะครับ อ่ะ โอเค กล่องมันใหญ่ สงสัยต้องเปลี่ยนมุมกล้องอีกแล้วเนี่ย เปลี่ยนมุมกล้องกันครับ โอเคครับ เรามาดูมุมกล้องมุมนี้กันก่อนนะครับ อ่ะ เริ่มเปิดกล่องกันเลย อือ อืม โอ้โห ว้าว เป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ย เหมือนกับกล่องเขาจะแพ็คมาดีกว่าค่าย เอ่อ ดับเบิลยู เอ็ม Studio นะครับ แล้วก็มีการ์ดนะครับ การ์ดตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย เขาเรียกอะไร ใบ cer หรือไง อืม การ์ดแบบนี้ครับ โอเค ข้างหลังก็จะเป็นภาษาจีนใช่ไหม เออ ภาษาจีนแหละ ข้างหน้าก็จะเป็นโปสเตอร์ที่โปรโมทนะครับ ให้เป็นใบอย่างนี้มีแค่นี้เหรอ โอเค มีแค่นี้ก็แค่นี้ ซองดีนะครับ ซองสวย อ่ะ ทีนี้ดึงออกมา อึ๊บ ดึง ซึบ โอ้ข้างใน ข้างในยังมีอีกซองหนึ่ง LX Studio อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ้าทำไมให้มาสองใบอ่ะ <laughs> มีสองใบเลย หรือว่าเขาให้เกินมาวะมีสองใบเหมือนกันเลย เออไม่เป็นไร อืมกล่องเก็บไปก่อนนะครับ อ่ะ เนี่ยมีสองใบจริงเห็นป่ะ แล้วเหมือนกันด้วยข้างในอ่ะ โอเคนี่ได้สองใบเฉยเริ่มแกะกันเลยนะครับ โอ้ยเป็นแบบนี้เลยเนี่ย เปิดไปแล้วโอ้ ว้าวฐาน คุณผู้ชมฐานสีสวยมาก อุ้ย ฐานสีสวยมาก คือเห็นในรูปอ่ะ เออฐานมันไม่ได้สีแบบนี้นะ มันจะสีดำกว่านี้แต่ว่าผมผมชอบสีนะไอ้สีแบบนี้ผมชอบนะอ่ะโอเค โอ้ นี่ตัว อ่ามาดูตัวครับ นี่ครับตัวท่อนล่างนะ ท่อนล่าง สีสีจะแตกต่างจากค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio หน่อยนะครับอืมแตกต่างกันเออแล้วก็เนื้องานก็ต่างกันนะเดี๋ยว โอ้สีเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผม เอา ไอ้สายรัดออกก่อนนะสายรัดอ่า อันนี้อะไรอ่ะ อืมพัดควัน อันนี้ ดาบเหรอ ปอกว่าด้วยจิมจิ อืม สีไม่ค่อยเหมือนใน ที่โชว์สักเท่าไหร่นะครับเนี่ย แต่ชิ้นส่วนเยอะ เดี๋ยวผม แกะออกมาข้างนอกก่อนแล้วกันนะ แล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะโอเค อ่ะโอเคครับทีนี้ผมก็ได้ทำการแกะกล่องแล้วเอาชิ้นส่วนต่างๆเอามาวางไว้บนโต๊ะหมดแล้วนะครับก็จะมีนี่นะครับ การ์ดนะครับเขาจะมีการ์ดมาให้พร้อมกับซองนะครับสวยอยู่นะครับทั้งการ์ดทั้งซองแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงได้สองใบนะครับอีกใบหนึ่งผมเก็บเข้ากล่องไปแล้วนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปโชว์เหมือนกันนะอ่ะอันนี้เก็บไปนะครับ เดี๋ยวเรามานับชิ้นส่วนกันนะครับว่าทั้งหมดอ่ะจะมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับอ่ะ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ อ่า ชิ้นส่วนนะครับ เขาก็จะมีเนี่ยครับ part ใสชิ้นเล็กชิ้นน้อยเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีดาบวาโดอิจิมอนจินะครับ ที่กำลังชักนะ อ่ากำลังชัก อย่าคิดลึกนะชักอะไรเออชักดาบครับชักดาบอ่ะแล้วก็จะมีตัวนะครับ มีฐานนะครับ ฐานผมชอบมากสีสวยมากครับสำหรับฐานหินชิ้นนี้ แล้วก็จะมีหัวนะครับ มีตัวท่อนล่างนะครับ มีแขนเสื้อนะครับสองแขน แล้วก็มีไอ้ผ้าโพกเอวสีแดง แล้วก็จะมีเขาแถมตัวนี้มาให้ด้วยสวยเหมือนกันนะครับอ่าสเกลคล้ายๆ ดับเบิลยู ซี เอฟ เลยนะอ่าเป็นโซโลตอนเด็กนะครับเออสีทองนะ สวยสวยอยู่ครับอันนี้เดี๋ยวผมผมจะ insert ไว้ข้างๆอยู่แล้วนะครับไอ้พวกชิ้นส่วนต่างๆรวมถึงอันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ไว้ข้างๆอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเค มาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับเอาไงอะทีนี้ <laughs> ไม่มีคู่มือด้วย เอาอันนี้ลงฐานก่อนดีกว่านะครับ ฐานก่อน อ๋อถูกแล้ว อ่า พอดีเป๊ะครับ อืม อยู่งี้ แล้วก็พาใสก่อนดีกว่านะ ตัวตัวท่อนบน เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> อยู่ไหนเนี่ย อ่านี่อ่ะเออ ใช่จริงด้วย ตรงนี้ อืม เขาจะมีแม่เหล็กตรงรอยต่ออ่ะ เออ มันจะดูดกึ๊บเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เดี๋ยวถอดมาให้ดู อุ้ย แรงอยู่แม่เหล็กแรงอยู่ครับ เนี่ย ปุ๊บ ดูดไปเลยนะ น่าจะตรงนี้ โอ้โห เดาแม่นด้วย แล้วก็ตรงไหนอีกอะไอ้ข้างล่างหมดแล้วว่ะ เดี๋ยวขอดูตัวอย่างสิ เอ่อ ข้างล่าง ข้างล่างน่าจะหมดแล้ว เออ แล้วก็มีตรง ตรงข้างหลังตรงนี้ นี่ป่ะ ใช่ป่ะ ไม่ ไม่น่าใช่ มันเป็นสี่เหลี่ยมเหลี่ยม สี่เหลี่ยมเหลี่ยมเหรอ มีแต่อันนี้นะ สี่เหลี่ยมเหลี่ยม หามุมป่ะ อ่ะ ใช่ เออ หามุมนะครับ อ่า เอาตัวลงเลยดีกว่านะ นี่กึบเข้าไปเลย ตัวลงไปแล้ว แล้วก็นี้ เอาไล่ล่างขึ้นบนนะ ไล่ล่างขึ้นบน หัวไว้นี่ก่อน โอ้ ตัว <laughs> มันหลุดง่ายแท้วะ ใส่อันนี้ใช่ไหม ปึ๊กข้างในโอ้โห มันจะอยู่ข้างข้างในนี้เลยครับ มองเห็นยากอยู่ แล้วก็เขาจะเป็นแม่เหล็กตรงนี้นะ อ่ะ ได้แล้วครับ ตรงนี้ ใส่กลับไปใหม่ เข้ารูไปแล้ว แล้วก็เอาหัวใส่ไปเลยดีกว่านะครับ หัวโซโล เออ หัวโซโล เอ่อ เขาจะมีตุ้มหูนะ นี่ ตุ้มหู อันเล็กๆแค่นี้ เดี๋ยว ซูมให้ดูข้างๆ ซึ่งไอ้ตุ้มหูเนี้ย คลิปที่แล้วอ่ะ มันเป็นอุทาหรณ์มากเลยนะครับ คลิปที่แล้วผมทำหลุดไง แล้วดันไปเอากาวตาช้างมาแปะมันก็เลยเกิดเรื่องนะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถึงมันหลุดอ่ะ เราก็สามารถประกอบอย่างนี้ได้อยู่แล้วนะ แต่ทำไมเขาไม่ไม่ประกอบมาให้เลยวะ โอ้ย ใส่ยากอยู่เนี่ย ใส่ยากอ่ะ อ่ะกึ๊บ เออ ใส่ได้อยู่ นี่ครับ ตุ้มหู เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่า มันก็ใส่ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ไอตัวที่แล้วผมพลาดไง คิดว่ามันใส่แบบนี้ไม่ได้อะไปดันเอากาวแปะมันก็เลยเกิดเรื่องนะ เลยเป็นตำหนิไปเลย อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีตำหนิละ ใส่หัวไปเลยครับ ต่อไป อันนี้ อันนี้อยู่ตรงไหนวะ หาอีกแล้ว ขอลุกหาเลยแล้วกันนะ อุ้ย ตรงนี้ นี่ ดีนะมีรูปประกอบนะครับ มีรูปประกอบเลยรู้มันอยู่ตรงไหน นี่ถ้าไม่มีงงเลยนะ ก็ไหนอ่ะ อันนี้เล็กๆ อันนี้เหรอ ไม่เข้าล็อกเลย อันนี้ใหญ่มาหน่อย ตรงนี้ครับ ใช่ไหม ใช่ เป๊ะเลย แล้วก็ดาบ ก็อันนี้เสียบเข้าไปนะ แล้วมันจะมีรู มันจะมีรูไว้ต่อกัน เสียบ นี่เหรอ ไม่ <laughs> โอ้ย ไม่ใช่ บักหามึง ต้องอย่างนี้ <laughs> ไอ้กี้ผมทำอะไรบอกว่า โอ้ย ต้องใส่อย่างนี้ก่อน เออ แล้วก็อันนี้ดันขึ้น นี่ ประมาณนี้ ใช่ แล้วก็ เออ พาร์ท ควันประกอบกันเลย ตรงดาบ อ๋อ ไม่ใช่ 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 แล้วว่าอยู่ทำไมเป็นร่อง นี่ อันนี้ อันนี้ ทำไงวะ ไปด้านอีกแล้ว ใช่ไหม ต้องเงยขึ้นดิ เอ๊ะ โอเค คุณผู้ชมเสร็จแล้ว หามุมตั้งนาน ไอ้ตรงดาบเนี่ย โอ้ย หาตั้งนานนะครับ โอเค นี่นะครับ เสร็จแล้ว อืม โอเค ไปดูอินเสิร์ตก่อนเลย อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เรามาพูดถึง detail ต่างๆกันดีกว่านะครับ สำหรับ detail ของโซโลตัวเนี้ยเรื่องสีเสื้อผ้าเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รวมถึงสี part ใสด้วยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบสำหรับสีนะ ผมขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสี part ใสนะครับ คือว่าผมอ่ะได้สั่งซื้อกับทางร้านไปเป็นสี part ใสนะครับ แต่สรุปแล้วเขาดันส่งโมเดลที่เป็นสี part ขุ่นมาให้นะครับ เออ ผมก็เลยไม่ถึงกับโวยหรอกก็ไปแจ้งเขาว่า เอ้ย ผมสั่งสี part ใสไปนะ ทำไมคุณถึงส่งสี part ขุ่นมาให้ล่ะ เขาก็เลยบอกให้ผมเออทำการส่งไปเคลมนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนตัว เออ เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนตัว แต่ผมไม่อยากจะเสียเวลาในการเออส่งเคลมแล้วก็รอรับโมเดลมาคืนนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการ unbox แกะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วไงประกอบแล้วด้วย ฝั่งผู้ขายเขาก็เลยลำบากใจนิดนึงครับ ถ้าผมแกะแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาประกอบอะแบบเออแกะแล้วดูสี part อะว่ามันผิดนะ มันก็ยังไม่เท่าไหร่ ผมก็เลยเสนอเขาไปว่า เออ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมไม่ส่งคืนก็ได้ แต่พอจะมีส่วนลดแบบเออเป็นค่าทำขวัญในการที่คุณน่ะส่งผิดมาได้ไหมครับ เขาก็เลยตัดสินใจลดราคาให้ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็คือเป็นการโอนคืนให้ผมอ่ะ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ โอเค รองเท้ารองเท้านี่ก็พอพอสวยอยู่นะครับ พอพอใช้ได้ จะไม่เหมือนของค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio นะครับ เขาจะเป็นรองเท้าหนังอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอามาตั้งคู่เพื่อเปรียบเทียบกันอีกทีนะครับอ่ะสำหรับฐานนะครับ ฐานผมชอบมาก ฐานสีผมผมชอบมากครับ ซึ่งในในเนี้ยมันจะมืดๆไง มันเลยไม่เห็นสีชัดแบบนี้ครับ เอ่อแต่ผมชอบสีฐานแบบนี้นะครับ สีฐานสวยดี ผมชอบ สำหรับการออกแบบท่านะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ กำลังเอ่อดึงดาบวาโดอิจิมุนจิออกมา ยังไม่ได้เอาจริงมากนะ เพราะว่าใช้แค่ดาบเดียวนะครับ ส่วนอื่น ส่วนเรื่องหน้าตาก็โอเคครับโซโลครับโซโลเลย แล้วก็หัวผ้าโพกหัวนี่ก็เอ่อทำออกมาโอเคนะครับ detail ของเนื้อผ้าโอเคครับ กล้ามเกิ้ม กล้ามเหมือนจะเล็กๆนะ ตัวนี้ สีเสื้อจะดำๆซีดๆนะครับ จะมองดูไม่สดใสเท่าไหร่ครับ พวกสี ดาบนี่ก็โอเคครับ ทำออกมาตรงนะครับ สีปอกเดิมปอกดาบโอเค เอ็นมะ เอ่อ ซังไดนะ อืม แต่วาโดอิจิมันจิอ่ะทำออกมามีตำหนิเล็กน้อยนะครับ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็พอจะเห็นว่ามันเป็นตำหนินะครับ อ่า ไม่เป็นไร โอเค ใช้ได้ครับ ใช้ได้ สวยอยู่ อ่า แล้วเขาก็แถมตัวนี้มาให้ด้วยนะ เออ
ว้าว
หรือว่าเขาคิดราคารวมไปแล้วก็ไม่รู้นะครับ สี่พันแปดร้อย ทีนี้ผมจะเอามาตั้งคู่กันนะ โอเคครับ เมื่อมาตั้งคู่กันเนี่ย มันจะเห็นได้ชัดเรื่องสีผมนะครับ แล้วก็สีต่างๆด้วย ไม่ใช่แค่สีผมสีต่างๆ แล้วก็เรื่องพาสใสนะ พาสใสผมชอบของฝั่งค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio มากกว่านะครับ เออ พาสใสนี้ผมชอบนะครับ สีพาสใสฝั่งเนี้ย ผมก็ว่าผมเอาเอาเป็นแบบใสนะ ทำไมมันได้เป็นแบบนี้มานะ เขาให้ผมผิดเปล่านะ ผมก็ว่าผมสั่งแบบใสไปนะ ทำไมเขาให้แบบขุ่นมา ผมชอบพาสใสแบบนี้ไง แล้วก็เอ่อเรื่องสีของไอ้ตรงผ้าคาดเอวเนี่ย สีฝั่ง ดับเบิลยู เอ็ม Studio เนี่ยจะดูสดกว่าทุกส่วนเลยนะครับ ทั้งสีผ้าเอยสีผ้าคาดเอว แล้วก็เออเรื่องดาบของค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio เนี่ยผมชอบมากเลยครับ เขาทำวาโดอิจิมันจิได้สวยกว่านะครับ เงากว่าสวยกว่า แล้วก็พวกเออซังไดคิเทนสึไอ้ด้ามจับนี่ก็ทำสวยกว่านะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นวัสดุคนละอย่างนะ อันนี้จะเป็นพลาสติกนะ แต่ฝั่งค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio นี่เป็นเหล็กเลยนะ ส่วนค่าย LX Studio เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ เออ สีมันเลยดึงออกมาไม่นี่อ่ะ ไม่สามารถดึงออกมาได้เต็มที่แบบ แล้วก็สีของกล้าม อันนี้จะดูเหมือนน่าจะเป็นยังไม่เอาจริงด้วยมั้งมันก็เลยกล้ามดูเล็กๆนะครับ ยังไม่ได้เอาจริง พวกเอ่อเงาแสงเงาของกล้ามเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับฝั่งค่าย ดับเบิลยู เอ็ม Studio เนี่ยเอ่อแสงเงาของ ร่องกล้ามเนี่ยมันชัดมาก <laughs> เออมันมันกล้ามโหดมากไงเออเหมือนเอาเอาเริ่มเอาจริงแล้วเพราะว่าไอใช้สองดาบนะใช้วิชาสองดาบแล้วครับเออ เออทำเส้นเลือดมาก็โอเคครับ อ่า ไอตรงผ้าคาดหัวนี่ก็ คล้ายๆกันอืมโอเคตุ้มหูเหมือนกันครับซึ่งไอ้ค่ายเนี้ยผมพลาด <laughs> อยากจะร้องไห้ อืมอ่ารองเท้าครับรองเท้านี่ยังจะไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวขึ้นความต่างให้ดูรองเท้าไม่เหมือนกันโอเค อ่าแล้วก็เรื่องความสูงไอ้ค่าย LX Studio จะดูสูงกว่านะ เพราะว่ามันมีฐานนะ เออ ส่วน WM Studio อ่ะ มันจะเป็นอันนี้เป็นฐานที่ไว้ยืนเฉยๆ มันก็เลยจะดูเตี้ยกว่านะ เออ แต่อันนี้จะดูเหมือนพองกว่านะไอ้เสื้อเสื้อมันจะดูพองกว่าแล้วเหมือนตัวใหญ่กว่านะครับ อันนี้จะดูสูง อันนี้จะดูกว้างเพราะว่าถือดาบไง มันก็เลยกว้างดาบนี่ไง โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการมา unbox กล่องโมเดลโซโลของค่าย LX Studio นะครับ หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดผมก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่า แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนถูกใจคลิปของผมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ จุ๊บๆ